สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องกลยุทธ์วิถีเต๋า วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชายคนหนึ่งถูกขนานนามว่า สมองแห่งสงครามมือเหล็กแห่งภาคเหนือ หลังบ้านเมืองแตกร้าวเพราะขุนศึกนับสิบแย่งชิงอำนาจ แผ่นดินจีนกลายเป็นสนามรบของคนหิวโหย ผู้ชนะกอบโกยทรัพย์ผู้แพ้เผาเมืองหนี แต่ท่ามกลางเสียงข้องศึกและเปลวไฟสงคราม มีเพียงคนเดียวที่กล้าสร้างกฎหมายท่ามกลางคมดาบ ใช้เลือดแลกระเบียบและใช้ระเบียบสร้างอำนาจจนราชสำนักเองยังไม่กล้าทัดทาน ชายผู้นั้นชื่อว่า โจโฉ คนที่บางคนเกลียดจนสาปแช่งแต่บางคนกลับยกย่องว่า เขาคือคนที่ทำให้ภาคเหนือยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางความแตกสลายทั้งแผ่นดิน ถ้าพร้อมแล้วกดติดตามแล้วไปดูพร้อมกันครับว่าโจโฉสร้างอำนาจเหล็กได้อย่างไร หลังจากราชสำนักฮั่นอ่อนแอขุนศึกท้องถิ่น ตั้งตนเป็นใหญ่ทั่วภาคเหนือ บางคนเผาเมืองปล้นข้าวแล้วเปลี่ยนเมืองเป็นค่ายโจรแต่มีเพียงโจโฉ อดีตขุนพลหนุ่มผู้เคยปราบกบฏโพกผ้าเหลืองที่เลือกสร้างเมืองแทนการปล้น โจโฉใช้กฎหมายเข้มงวดแบบไม่เลือกหน้า ใครโกงใครขู่รีดใครขโมยเสบียงโดนประหารทิ้งแม้จะเป็นญาติพี่น้องก็ตาม คนในเมืองหวาดกลัว แต่ในความกลัวนั้นเองก็เกิดความสงบ ขณะเดียวกันโจโฉรู้ดีว่าหากหวังพึ่งแต่กองทัพจะเลี้ยงคนทั้งเมืองไม่ได้ เขาจึงออกกฎหมายให้จัดตั้งระบบตุ่นเถียนหรือชุมชนทหารบำรุง ทหารและชาวบ้านต้องจับจอบไถนาปลูกข้าวด้วยกันในยามไร้ศึก และเมื่อมีศึกก็เปลี่ยนจอบเป็นดาบได้ในทันที ผลลัพธ์คือกองทัพโจโฉไม่ต้องรอข้าวสารจากราชสำนัก แต่กินข้าวจากไร่นาของตัวเองมีคลังเสบียงเต็มตลอดปี ในยุคที่ขุนศึกคนอื่นพังเมืองเพื่อกอบโกยโจโฉกลับสร้างเมืองเพื่อเลี้ยงทหาร นอกจากนั้นเขายังประกาศรับคนมีฝีมือจากทุกชนชั้น ไม่ว่าอดีตจะเคยเป็นขุนโจรชาวนาหรือขุนนางตกอับถ้ามีฝีมือก็มีที่ยืนในกองทัพโจโฉ ด้วยสองมือเปื้อนเลือดและสมองที่เฉียบคมโจโฉจึงคุมภาคเหนือได้อย่างมั่นคง จนไม่มีใครกล้าเทียบชั้นได้อีกในยุคนั้น ในเวลาไม่นานภาคเหนือที่เคยจมอยู่ในความโกลาหลค่อยๆกลับมามีเสถียรภาพ ใครแข็งขืนเขาปราบใครยอมสยบเขาให้ที่ยืน โจโฉจึงถูกขนานนามว่าผู้ถือดาบแทนราชสำนัก แท้จริงแล้วเขาถือดาบเพื่อใคร ความสำเร็จของโจโฉไม่ได้มาจากดาบเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการควบคุมทั้งหัวใจคนและกระเพาะคน เขารู้ว่าคนอดอยากจะหนีไปเข้ากับขุนศึกที่เลี้ยงดูได้ เขาจึงสร้างระบบเศรษฐกิจของตนเองสร้างที่ดินสร้างชุมชน กองทัพที่กินข้าวเลี้ยงตัวเองได้ จึงเป็นกองทัพที่ไม่มีวันอดตาย และนี่คือหลักฐานอำนาจที่เหนือกว่าขุนศึกอื่นๆ ที่ใช้วิธีรีดภาษีเพียงอย่างเดียว อำนาจที่มั่นคงไม่ได้สร้างด้วยคมดาบแต่สร้างด้วยท้องอิ่มของคนในแผ่นดิน โจโฉรู้ว่าคนหิวคือระเบิดเวลา เขาจึงดับไฟความหิวก่อนจะสู้กับใครทั้งแผ่นดิน หลังจลาจลโพกผ้าเหลืองดับลงขุนศึกมากมายก็ถือดาบตั้งตนเป็นเจ้า และในกลุ่มผู้ถือดาบทั้งหลายมีเพียงไม่กี่คนที่ใช้สมองควบคู่กับกำปั้น โจโฉคือหนึ่งในนั้น เขาไม่เพียงสร้างกองทัพแต่สร้างข้าวสร้างบ้านและสร้างกฎหมายให้คนยำเกรง ภาคเหนือค่อยๆอยู่ในกำมือเขา โดยที่ราชสำนักไม่อาจขัดขวางได้อีก แต่ในขณะที่โจโฉปักธงได้มั่นคง มีชายอีกคนกลับเดินทางร่อนเร่ ไม่มีเมืองไม่มีทหาร ไม่มีที่ให้ยืนในเวทีการเมืองอันโหดร้ายนี้ เขาคือเล่าปี่ชายผู้ที่ชะตากรรมจะเหวี่ยงขึ้นสวรรค์และเหวี่ยงลงนรกครั้งแล้วครั้งเล่า ติดตามได้ในตอนต่อไป เล่าปี่กับปัญหาไม่มีที่ยืนในการเมือง